ากมือใด้หัวหนาใจหายอนอประตูเติมยางเข่าห้องการนี่นะพนักงานเข้าขับรถกันได้โอ้ยมื่อนี้แตนตอดเลยซูซูยอย่าไปไก่เดิมมื่อนี้เดิม,ม,ดดมแผนคูปมาณดนะมึงสิไปเยืนหันเรือนสปอร์ตซักมีปะหัวหน้า,นากันมีปะมีพนักงานเขับรถกันสุบซิบซุบซิบซุบซิบโลดขันเมื่อใด้ัวหนาอารมณ์เสียมากนะ และผู้ใดที่อารมณ์หายเป็นคนที่โบกฟังความคิดเห็นของคนอื่นเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางในการเบอ่าการลงการตัดสินใจการบันซาเหวี่ย ผู้ใดที่มีอารมณ์หายขวบคุมอารมณ์ตนเองว่ไใดจะแหนมหาแต่ขอเสียงขอคนอื่นแหนมหาแต่จุดอ่อนของคนอื่นบ่เคยแหนมหาจุดดีของคนอื่นเบิ่งโลกในแง่หายมองโลกในแง่ลงผู้ใดที่ใจห่าง จบอสามารถหักษาสายสัมพันธ์กับรูห่วงงานกับพีกับน่องกับอ้ายพัะทีกับลูกกับผัวกับลูกกับเต่าเอาไปเอามาสิบูมีพูใดหักแพงอยากกินเข่าเศร้าเพื่อนนํำไดไปใซสไพกับโมจากส่วนเอามันมาอย่าเเสียบรรยากาศมนา้นเอาเต่ใจตัวเองมีบอมี กุ่มคนดังกล่าวนี้จะเห็นให้ปัญหาในน้อยเทำไมกิมแขวเป็นปัญหาใหญ่แม่บอกแหลกโกกันขาบคนที่อารมณ์ดีสีหนาจะเบิกบานมีความสุข ใคเห็นภัยก็อยากอยู่ใกล้มีคนอยากอยู่ใกล้อยากเบ้าอยากจ่าอยากลม้มนําไปไซมาไซเขาก็อยากส่วนกันเป็นผู้นําไอ้น้องปบปัญหาเขาก็อยากเข้าไปปรึกษาไปสอบห้าวิธีแก้ไขกันคุณนําใจให้เมื่อปปัญหาเขากไปยาวไปได้สู้มึงถือดอกไป้ขันมึงไปกูไปมาแล้วค้ากูจนจังออกมาเลยน้ำตากูจนย่อยออกมาฉะนั้นถ้าหากว่าเจ้าใจให้ปุ๊บแทนที่ไอ้น้องเขาสิมาแรายงานควาจยิงเขาเห็นอย่าง เขาปิดเขาอ่ำเขาเอาแต่บทรายงานดอกไม้มาบอกสูตรเจ้าฟังส่วนเตวตะแนว่ยดีฮะเขาเสื่อมไหวสอนไหวสุดท้ายเลยเห็นแต่บทรายงานดอกไม้พอเห็นขี่พอเห็นหมอกมันเป็นบาดเป็นแผลเห็นห้องค์กรนันเน่าเหม็นไปเรื่อยๆพะเห็นแต่บทรายงานดอกไม้โอเห็นจุดอ่อนจักเถื่อมันจีบ่าบอกจะได้เอาจุดอ่อนไปบอกให้พวหนาดาสับแม่นะว สันน้าหากว่าหัวหน้าอารมณ์ดีเขาจะสามารถเข้ากับเพื่อนรวมงานทุกคนได้เข้ากับไอ้นองได้อยู่กับไผยก็ได้พวกนี้เห็นปัญหาบมแมนอุปสรรคเขาเห็นปัญหาเป็นบทเรียนซีวิตและสามารถแก้ไขปัญหาใดทุกอยา่างความสลาดทางอารมณ์ภาษาักีกแปแม่น Emotional Intelligence ความสลาดทางอารมณ์เป็นทฤษฎีของทานดาเนลโกลแมนเป็นทฤษฎีที่คนนั่งใส่กันหลายในทั่วโลกโดยเฉพาะในภาวะู้นำ oh, <now. S 1> Emotional Intelligence แ oh, <now. S 1> ปลว่าบุคคลที่มีความสมัรรหับหู้อารมณ์ของตัวเองและหับหู้อารมณ์ของคนอื่นแล้วสางแห้งจูงใจเพื่อปั๊บตัวให้เห็นเบียบหงมกันอย่างมีความสุข ้าทางอยากเป็นผู้นำที่เองาใจคนต้องมีความสลาดทางอารมณ์